สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase นะครับมีแมพใหม่มานะครับเป็นแมพปราการอวกาศนะครับซึ่งมาสักพักแล้วแต่ว่ายังไม่มีเวลาทำนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจนะครับโดยที่หลายๆคนบอกว่ามันเป็นแมพที่ค่อนข้างยากนะครับผม ปีนยากผสมน้ำยายากแล้วก็ไม่รู้วิธีการปีนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปสำรวจทุกมุมนะครับแล้วก็วิธีการปีนวิธีการผสมยาด้วยนะครับว่าสีอะไรจะได้ออกมาเป็นน้ำยาอะไรนะครับแล้วก็วิธีการขึ้นหรือว่ามีบันไดหรือรูทางขึ้นต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูแมปกันเลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวขอเล่นกับบอทนะครับซึ่งแมปที่เราจะไปก็คือเป็นชื่อแมปว่าปราการอวกาศนะครับ เข้ามาถึงนะครับจะมีห้องใหญ่ๆอยู่7ห้องนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดแรกนะครับเป็นห้องโถงนักบินเดี๋ยวเราจะเริ่มไล่จากด้านบนนะครับสำหรับแมปนี้นะครับให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับมันจะมีจุดตรงบันไดนะครับที่เราไม่ต้องไต่บันไดขึ้นมาหรือว่าไม่ต้องกระโดดขึ้นมาก็ได้นะครับมันจะมีแบบออโต้ขึ้นมาให้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูห้องแรกนะครับเป็นห้องโถงนักบินห้องโถงนักบินนี่ก็จะไม่มีอะไรก็จะมีพวกกระดาษพวกนี้เหยียบทีเดียวนะครับแล้วมันก็จะหายไป แล้วก็มีพวกน้ำยานะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวบัฟมาเนาะเพื่อที่จะกระโดดได้ดีนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมีน้ำยาอยู่แค่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นกระดาษห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะมีพวกชีตเป็นห้องโถงนักบินนะครับจะมีทางลงอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งสามารถลงตรงนี้ได้ แล้วก็ไอห้องนี้นะครับซึ่งเป็นนอกห้องนะครับที่เขาเขียนเลือดเราจะลดลงเรื่อยๆนะครับเห็นไหม ถ้ายิ่งเราอยู่นานนะครับเลือดเราจะลดนะครับลดลงเรื่อยๆนะครับเราหายใจไม่ออกนั่นเองก็คือนอกห้องนะครับเราต้องอยู่ภายในห้องเท่านั้น ก็ถ้าเกิดไปดาวหรือว่าไปโดนตีตรงนั้นนี่ค่อนข้างอันตรายนะครับอันนี้ต้องกินยาแบบฮิลไปด้วยนะครับ ทางด้านล่างสุดนะครับจะเป็นห้องขนส่งสินค้านะครับซึ่งจะมีสินค้าออกมาแล้วก็จะเป็นสายพานแบบนี้นะครับซึ่งจะมี เป็นชั้นๆไปจะมีพวกของมีพวกเค้กนะครับสามารถมากินได้ตรงนี้เลยแล้วก็จบแค่นี้นะครับถัดมา ก็จะเป็นห้องของทางเดินนะครับทางเดินจะมีพวกเก้าอี้ค่อนข้างเยอะมีสปริง 1 อันที่อยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีพวกแถบของแมวนะครับค่อนข้างเยอะนะครับมีทางขึ้นนะครับจุดแรกอยู่ตรงนี้
A teammate has
แล้วก็จะมี
cheese through.
ทางขึ้นนะครับ อยู่ห้องนี้เช่นเดียวกัน นี่แต่จะเป็นบันไดนะครับอันนี้เป็นบันไดนะครับอีกอย่างหนึ่งห้องที่เราจะขึ้นไปนะครับมันเป็นเขียนว่านอกห้องนะครับซึ่งนอกห้องเนี่ยถ้าเราอยู่นานๆนะครับเลือดเราจะลดลงเรื่อยๆนะครับอย่าไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับวิธีการขนชีสนะครับ มันก็จะมีทางขึ้นทางนี้เนาะอยู่ตรงกลางนะครับซึ่งเมื่อกี้บอทมันขึ้นไปแล้วล่ะ ก็ทางขึ้นตรงนี้นะครับก็สามารถปีนขึ้นไปได้เลย ก็ปีนขึ้นตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะมาอีกห้องหนึ่งเนาะ แต่เราจะมาดูเรื่องของชีสกัน เดี๋ยวเราไม่มีชีสนะครับ สมมุติเรามีถ้วยเป็นชีสแล้วกันนะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับ เหมืองชีสนะครับจะมีชีสออกมาจากสายพานตรงนี้สามารถใช้ในการหลบหลีก
Let your cheese through.
ได้นะครับตรงนี้ก็สามารถปีนได้เนาะจะมีพวกหลอดไฟให้เรียบร้อย ก็คือสามารถใช้หลบหลีกพวกแมวได้ ก็จะมีของมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับบางคนบอกว่าไอ้ชีสมากองอยู่ห้องเนี่ย คือมันไม่สามารถขึ้นได้มันขึ้นได้นะครับเดี๋ยวสมมุติตอนนี้มันไม่มีชีสนะเฮ้ยมันมีชีสด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอามาแล้วกัน จะมีบันไดตรงกลางนะครับแล้วก็เป็นห้องที่ทำให้เราเลือดลดแล้วก็จะมีชีสเดี๋ยวเราสมมุตินะครับ สมมุติว่าชีสมันอยู่ด้านล่างเยอะแต่ว่าไม่รู้จะเอาขึ้นมายังไงใช้ปีศาจทัฟฟี่ก็เอาขึ้นมาไม่ได้นะครับหรือว่าจะปีนขึ้นมาก็ไม่ได้นะครับ
Teammate has been caught.
มันมีวิธีง่ายๆเลยครับ ให้เรายืนอยู่ตรงนี้เฉยๆนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นเองนะครับ เห็นไหม วิธีการขึ้นนะครับง่ายๆเลย มันง่ายมากเลยนะครับในการขึ้นไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขยายในส่วนของห้องนี้ไป ห้องนี้จะเป็นห้องซ่อมแซมนะครับห้องซ่อมแซมเนี่ยจะมีน้ำยาให้เราเล่นมีของให้เปิดตรงนี้นะครับสามารถมาเปิดได้ มันก็จะเป็นเรื่องของการสุ่มนั่นเองมีน้ำยาตรงนี้ก็คือเป็นสีเขียวแล้วก็สีแดงสีเขียวจะอยู่ตรงกลางแล้วก็สีแดงจะอยู่ตรงริมนะครับแล้วแต่สุ่มนะครับบางทีเป็นสีเขียวหมดเลยก็ดีเลย สีแดงเนี่ยจะเป็นน้ำยาที่ทำให้เราช้าลงนะครับ แต่สีเขียวจะทำให้เราไวขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ นี่นะครับสีเขียวจะทำให้เราวิ่งไวนะครับ ก็มาเหยียบกันได้ ส่วนห้องนี้นะครับไม่มีอะไรน่าสนใจหรือว่าไม่มีอะไรให้เล่นนะครับมีทางขึ้น ที่อยู่ทางด้านขวาสุดนะครับมี น้ำยาตรงนี้แล้วก็มีทางขึ้นบันไดนะครับ บางคนบอกทางขึ้นบันไดนี่ขึ้นยากมากเลยก็ขึ้นง่ายๆเลยครับแค่มายืนอยู่ตรงนี้นะครับมีกระแสไฟฟ้านะครับซึ่งมันจะช็อตเราด้วยเราก็ไม่ต้องไปปีนมันครับเราก็อยู่ตรงกลางเลยนี่ไง เราก็อยู่ตรงกลางแบบนี้ เห็นไหม ถ้าเกิดเราไม่ปีนเราก็ตกมันเป็นทางขึ้นที่ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่เล่นนะครับค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ก็ให้ปีนมาบันไดแบบนี้ นี่ แล้วก็ปีนมาตรงกลางแบบนี้นะครับ อย่าไปปีนตรงนี้นะ อย่าไปปีนไอ้ตรงแบบพวกนี้เนี่ย มันยากครับบางทีมันยากมันก็ร่วงอยู่ดีให้ปีนตรงกลางครับง่ายสุด ขึ้นมาตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวห้องนี้นะครับก็คือเป็น ห้องอาวุธนะครับซึ่งห้องอาวุธเนี่ยเป็นห้องเล็กๆแต่ประสิทธิภาพค่อนข้างสูงเลย ก็จะมีพวก อุปกรณ์ต่างๆมากมายมีของให้ เลือกใช้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยสำหรับห้องนี้นะครับ สามารถยิงเราออกไปนอกอวกาศได้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน มันมีความลับอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กระโดดมาตรงนี้เลย มันจะมีไอ้แท่งๆยาวๆนะครับ ให้เรากดใช้นะครับ เราสามารถกดใช้ตรงนี้นะครับ เพื่อจะยิงเราออกไปข้างนอกได้ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน กดยิง พิว เรียบร้อยนะครับ เราออกมาแล้ว โอ้เป็นดาวชีสชัดๆ เราก็จะไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ แต่สามารถหนีแมวได้นั่นเอง ก็บางทีแมวไม่รู้นะครับ แล้วก็มาทางด้านซ้ายนะครับ จะเจอลูกกลมๆ แต่เลือดเราลดนะครับ ดูเลือดเราด้วยนะครับ แล้วก็สามารถกดใช้ตรงนี้ได้เลย เพื่อที่จะกลับ ไปแมปเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะออกมาอยู่ทางด้านล่าง ก็คือเป็นห้องขนส่งสินค้านะครับ สามารถขึ้นตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็มีตรงกลางให้ขึ้น แล้วก็ด้านขวาสุดสามารถขึ้นได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เล่นในกรณีที่เราไม่มีโรบินฮูดนะ ไม่ต้องใช้ buff แล้วกัน ห้องอันนี้ต้องเอาเลือดเต็มนิดนึงนะ ไม่งั้นก็กินยา buff ไปนะครับ ก็จะสามารถลอยได้ อันนี้สามารถลอยไปตรงไหนก็ได้นะครับ มีทางขึ้นให้ค่อนข้างเยอะ มี ยานอวกาศ อันนี้ก็สามารถขึ้นได้นะครับ นี่ขึ้นมาก็จะเป็นห้องข้างบนสุดนะครับ พอเดินมาทางด้านขวานะครับ ก็จะมีเรื่องของห้องวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะครับ ที่หลายๆคนสงสัยกันว่า ไอ้น้ำยาเนี่ยมันผสมกันยังไงนะครับ นี่มันจะมีไอ้พวกน้ำยาเป็นแท้งนะครับ นี่สามารถมาปีนได้แล้วก็ สามารถเข้าตู้นี้ได้ด้วย นี่เราเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นสีเหลือง ก็จะทำให้เรากระโดดสูงนะครับ ก็วิธีการผสมสีครับง่ายๆเลยนะครับ มันเป็นแม่สี มีสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ก็เป็นน้ำยาไปทั้งหมดจะมีคูลดาวน์ทั้งหมดนะครับ น้ำยาสีเหลืองนะครับ ก็สีเหลืองสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับการที่เรากินเค้กนั่นเอง เข้าไปก็จะมีคูลดาวน์ด้วย 30 วินะครับ ก็จะทำให้เรากระโดดสูงยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์เหมือนกินเค้กนะครับ ก็ห้องอื่นเราไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ วิธีการขึ้นเราก็รู้แล้ว แล้วก็เรื่องของทางด้านขวาการออกนอกโลกเราก็รู้แล้วนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนสีไปนะครับ สีเหลืองกับสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองกับสีแดง เดี๋ยวเรามาดูกัน สีเหลืองสีแดงจะเป็นอะไรนะครับ อันนี้สีเหลืองสีแดงนะครับ ก็คือจะสามารถแปลงร่างได้ ก็คือเป็นน้ำยาสีเขียวนั่นเอง ก็คือเป็นพี่เบิ้มนั่นเอง เป็นหนูเบิ้มนะครับ ปึ้ม อันนี้ เราจะเป็นพี่เบิ้มแล้ว ก็สีเหลืองแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับว่า ผสมกันแล้วจะได้น้ำยาแบบไหน แล้วก็จะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีหลายๆสีนะครับที่ ให้เราเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็นเหลืองน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นสีเหลืองน้ำเงิน ก็คือเป็นฮิวนั่นเอง ก่อนนี้เราเข้าไปนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นฮิลแต่ทีนี้เลือดเราเต็มแล้วไง เราไม่รู้จะไปทำเลือดลดยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสีอื่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีแดงๆกันบ้างนะครับผม สีแดงๆนี่ก็จะเป็นระเบิดนะครับ ทั้งฝั่งแมวแล้วก็ฝั่งหนูนะครับ สีแดงนี้จะทำให้เราโดนระเบิดแล้วก็ดาวเลย คือแรงมาก เรียบร้อย อันนี้คือทำให้แมวจับได้เลยนะ ถ้าเกิดแบบ พลาดนะครับ ส่วนฝั่งแมวก็เดี๋ยวค่อยไปดูในฝั่งแมวนะครับ ว่าจะ ระเบิดแรงไหม สีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการแช่แข็งนั่นเอง ก็ถ้าเกิดเราเข้าไปปุ๊บเราก็จะแข็งนะครับ ซึ่งระยะเวลาในการแข็งเนี่ยนานกว่านะครับ นานกว่าที่เราโดน ก้อนแช่แข็งนะครับ อันนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ถ้าเกิดเรามาเล่นพิเรนพิเรนนะ ถ้าเกิดเข้าไปมั่วนะครับทำให้เราแบบโดนแมวตีได้เลยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างแย่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งแมวกันบ้างนะครับ สีเหลืองๆก็เหมือนกันนะครับทำให้แมววิ่งไวขึ้น ก็นี่ทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะครับ อันที่2นะครับ เป็นเหลืองแดง เหลืองแดงก็เป็นการเพิ่มพลังโจมตีของแมวนะครับ ก็คือทำให้ตีหนูแรงขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มันมีคูลดาวน์ก็เข้าไปปุ๊บ ก็เหมือนเป็นขวดน้ำยาสีแดงนะครับ ก็จะมีวิ่งวิ่งสีแดงเนาะทำให้เราตีแรงนะครับ ก็คือการเพิ่ม damage นั่นเอง อย่างหนึ่งนะครับ เป็นสี เหลืองแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ สีเหลืองสีน้ำเงินนี่ก็จะเป็นเรื่องของ การเพิ่มเกราะนะครับ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับนั่นเอง ก็คือการ มีเกราะป้องกัน แล้วก็ลด damage ที่หนูจะทำกับแมวนะครับ ก็เข้าไปเลย เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นวิ้งวิ้งสีเหลืองแบบนี้นะครับ ก็คือสามารถลด damage ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ สีเหลืองน้ำเงินนะครับ คือจะไม่ทำให้แมวติด stun ได้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นสีที่ค่อนข้างดีนะครับ สีแดงๆนะครับ อันนี้จะเป็นระเบิดนะครับ อันนี้คือเป็นแมวอย่าไปใช้นะ ปึ้ม เป็นระเบิดนะครับ อันนี้แย่เลย เฮ้ย หนูมันมาทำอะไร สีแดงน้ำเงินนะครับทำให้เรา ล่องหนนะครับ ก็คือเป็นเหมือนขวดสีม่วงนั่นเอง ขวดน้ำยาสีม่วงนะครับ อันนี้ทำให้เราล่องหนนะครับ ซึ่งค่อนข้างดีเลย แล้วก็สีสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ อันนี้เหมือนหนูเลย ก็คือการแช่แข็งนั่นเอง อันนี้เดี๋ยวรอระยะเวลา cooldown นะครับ สีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ก็ทำให้เรา โดนแช่แข็งนั่นเอง แข็งเลย อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ สารเคมี ทั้ง2สีนะครับ ก็คือเป็น buff นะครับ ก็จะหมดไวกว่าการกินยานะครับ ก็คือการกินยามันจะทำให้เราได้ buff ที่นานกว่านะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ สถานะไอ้ระเบิดหรือว่าแช่แข็งนะครับ คือเราไม่ควรไปเล่นนะครับ เพราะว่ามันทำให้สถานะเนี่ยอยู่นานกว่าการโดนจริงๆนะครับ ก็โอเคหมดแล้วนะครับสำหรับแมปนี้นะครับ มีสิ่งที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะก็ลองมาเล่นดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอะไร ที่แบบ ดีๆกว่านี้หรือว่ามีจุดไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ สามารถเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ หรือว่าไปแอดเพื่อนเล่นด้วยกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
The mice. The wall crack has appeared. Stop the mice from escaping. A mouse has been dispatched.